เนี่ย Septium Sense นะ ของดีของดีนะ อ่าก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คุณเติ้ลนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cash นะครับ อันนี้เราทำการปั้น Orlandu มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Thunder God Cid นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะลองเอาบิวอ่าที่เราปั้นขึ้นมาเป็นสาย damage แบบรุนแรงมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายที่แบบว่าแน่นอนเลยว่า Thunder God Cid เนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะ คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้อง re-level ก็ตัวนี้ก็เก่งแล้วด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มีความสามารถในการใช้ดาบเวทนะครับผมระดับสูงอ่าได้แทบจะทุกท่าเลยของนักดาบเวทนะครับ ก็แน่นอนแหละนะฮะเขาก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพใหญ่นะฮะของทางฝั่งโกทาน่าแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกับบาบาเนสด้วยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าในดินแดนอีเวลิสนี่คงหาคนที่มีฝีมือแข็งแกร่งแบบนี้ทัดเทียมยากด้วยนะอ่าก็ skill พื้นฐานนะฮะก็อาจะมีพวกดาบเวทอยู่ในทุกๆรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมทำบิวออกมานะครับ ก็บิวไม่ยากเลยนะฮะก็จะมีอาวุธที่แบบว่าแนะนำนะ ก็จะมีทั้งแบบว่านี่ด้วยด้วยภาคเนี้ยเราสามารถที่จะใส่น้ำหอมได้ใช่ไหมอ่าเราก็ใส่น้ำหอมรุ่นที่มันชื่อ Septium Sense นะ อันนี้ก็สามารถที่จะโพสต์มาได้นะจำน่าจะเป็นพวกตัว สาม ตัว Hydra ใช่ไหมครับ หมวกที่ใส่นะใส่เป็น ribbon ก็ได้นะครับ เกราะก็ใส่เป็น Maximilian หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า Chameleon Robe ก็ได้นะ อันนี้ก็น่าจะมาจากอ่าโพสก็ได้เหมือนกันนะ หรือใครจะใส่เกนเกนจิเซตก็ไม่ก็ไม่ขัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าแบบอยู่ได้ <laughs> อยู่ได้ยาวๆ เล่นได้ยาวๆเลยด้วยนะครับสำหรับ Orlandu นะ ไปที่ไหนก็แข็งแกร่งนะครับ อ่า skill หลักแน่นอนเลย Swordplay นะครับ skill รองเป็น item ก็ได้นะครับ อันนี้แบบว่าสามารถใช้อะไรก็ได้นะ item ก็ skill item รองก็เป็นแบบแค่มี potion กับ Phoenix Down ก็เล่นได้แล้วนะครับอ่า skill counter นะครับเป็นได้สอง skill นะ อันแรกที่แนะนำก็คือชิราฮาโดรินะครับ ก็คือ skill การรับดาบแหละเอาไว้ป้องกันการโจมตี physical นะสำหรับออร์แลนดูนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือว่าเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเล่นเป็น Monk นะ ก็คือเล่นตัวที่เป็นเอ่อ เอช พี Recovery อ่าตอนใกล้ตายก็ได้นะครับ ตัวนี้คือ เอช พี มันค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้ว แล้วพอใกล้ตายเสร็จเนี่ยก็สามารถใช้ Critical Recovery เอช พี ได้นะครับ Orlandu เป็นตัวที่ควรจะต้องมีค่า Brave เยอะๆเลยนะ เพราะว่าจะทำให้แบบตีแรงมากขึ้นไปด้วยนะครับ อ่าก็ชิราฮาโดริก็จะมาจากอาชีพอ่าซามูไรนะครับ สามารถเรียนได้จากนี้เลยนะครับ นี่เคาน์เตอร์นะชิราฮาโดริก็เป็นการลดโอกาสการโดน Physical Skill นะครับ แล้วก็ทำการรับดาบศัตรูได้ด้วยนะ โอกาสการถูกโจมตีก็จะต่ำลงมากเลยนะครับ ยิ่งถ้า Brave ไปเยอะนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะ เจ้าตัว skill support เนี่ยนะฮะ ก็ใช้เป็น Attack Boost ก็ได้ มันก็จะเหมาะกับแบบ อันนี้จะเป็นจะเป็นสายแบบ one hit นะครับ เดี๋ยวจะลองเอา build ที่เป็น แบบนินจาอ่าแล้วก็แบบที่เป็น Attack Boost แบบนี้มาเทียบกันให้ดูด้วยนะครับอ่า Attack Boost อันนี้ก็จะทำให้แบบพวก skill ดาบเวทเนี่ยก็จะรุนแรงตามไปด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยตัว Movement เนี่ยก็คือการเดินแบบคล่องตัวนะก็อันนี้คือผมใช้ของ Thief นะครับ เอาให้เดินสองช่องนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็ใช้ของ Thief ทำให้เดินสองช่องได้นะครับแล้วก็อันนี้คือไปเรียน skill ถือดาบสองมือมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูบิวแรกกันนะครับเราไป test กันที่ไหนดีเราไป test กันที่เอ่อ ภูเขาเจอเจอมินัสไหมอ่า test กันดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเราอยู่กันในที่มืดกันบ่อยแล้วเดี๋ยวเราออกไปที่สว่างกันบ้างนะฮะ เอานี่ก็ได้นะฉากนี้ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับรบกวนสอบถามหน่อยครับอ่าด่าน N ถ้าหากแรมซ่าเรียน skill Zodiac อ่า Zodiac แล้วตัวละครอื่นเป็นอ่าที่เป็นอาชีพอื่นจะได้รับ skill นี้หรือเปล่าครับอ่าการเรียน skill จะเป็นจะเป็นเฉพาะตัวบุคคลนะครับก็ตัวไหนตัวนั้นที่โดน skill ก็จะสามารถที่จะเรียน skill นั้นได้แล้วต้องเป็นอาชีพซัม summoner ด้วยนะตอนที่โดนนะครับก็แนะนำให้ใส่ตัว Mana Shield เอาไว้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะนี่ครับเอาออร์แลนดูลุยเดี่ยวเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสายโจมตีจ๋าๆเลยนะครับนี่นะทุกคนดูกันนะฮะ ออร์แลนดูโซโล่นะ ใส่ ribbon นะครับนี่ก็ใน build นี้เซปเทนเซนเนี่ยเจ้าตัวน้ำหอมเนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้ออร์แลนดูเนี่ยติด haste ด้วยแล้วก็หายตัวนะครับ มาเปิดมาก่อนเลย ปึ๊บ ก็ใช้ท่าหากินก่อนครับฮาราโบนะนี่ฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในดาบเวทมนต์นะเออเออเห็นไหม เก้าร้อยกว่า อันนี้ตัว Attack Boost ก็จะ ก็จะแรงมากอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยคุณลุงออร์แลนโด ลุยเดี่ยวเลยนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเล่นง่ายปั้นง่ายอ่าไม่ต้องรี skill ก็เล่นได้แล้วอะไรเงี้ยนะไม่ต้องรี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 เวลนะครับ เนี่ยไปได้เลยนะรีไวลูอินทิเมชันด้วย หายวูบทุกอย่างหายวูบไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เนี่ยมีความสามารถในการรับดาบนะ ปึ๊บโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมนี่มี shield parry นะครับสายนี้ก็ มีการใช้โล่ในรูปแบบต่างๆคือโล่เนี่ยจะเป็น Escutcheon ก็ได้หรือว่าจะเป็นเจ้าโล่ Aegis ก็ได้นะครับถือว่าดีทั้งคู่เลย เนี่ยก็ปล่อยให้ออร์แลนดูลุยเดี่ยวเลยนะครับ เนี่ยก็สายนี้ก็จะเล่น skill ได้อย่างหลากหลายนะนี่ก็หรือว่าแบบเวลาใกล้ตายก็ใช้ Shadow Blade ได้ด้วยนะเห็นไหม ดูดเลือดทีนี่วิทแทบเต็มหลอดเลย <laughs> วิทเต็มเต็มหลอดเลยนะเอาละนี่แหละคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับออร์แลนดู นี่โดน pickaxe เข้าไป อืมสบายมาก เหนียวมากด้วยนะตัวนี้แบบ stat ดีมากนะ อ่าแล้วก็เนี่ยก็สามารถใช้แบบ Plus Accessory หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะพวก skill ดาบที่เอาไว้ทำลายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ North Wind Strike อ่ะโอ้โห
星の七つの影の経路を断つ。
เงาแห่งโลกทั้งเจ็ดได้โปรดส่งดวงวิญญาณนี้ไปสู่อีกฟากนึงด้วยเถิดไปละเรียบร้อยนะ นะฮะ ก็สำหรับการเรียนโซดีอาร์คนะถ้าเกิดว่าเรียนไม่จบที่ N นะครับก็สามารถที่จะกลับไปใหม่นะก็จะมี summoner ให้เราเรียนได้ด้วยนะครับเห็นไหม <laughs> Orlandu สายนี้นี่แบบโอ้โหป่าเถื่อนมากนะฮะอ่าเดี๋ยวว่าไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นด่าน N กันดูด้วยก็ได้นะอ่าอันนี้ก็จะเอา N แล้วก็อ่าเอา Orlandu ไปเล่นนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาให้ Orlandu เนี่ยใส่โล่เอจิสดูนะครับโล่เอจิสเนี่ยก็จะก็จะป้องกันพวกตัวเวทมนต์ได้ดีกว่าด้วยนะ นี่นะครับนี่ เราก็จะใช้โล่เอจิสชิลนะครับนี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่โล่เอจิสแล้วเราเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้เอาลัมซ่ามา ประกันประกันป้องกันดูเหตุไม่คาดฝันนะฮะเผื่อแบบว่า ลุงไม่ไหวนะฮะ โอ้โหรอบนี้มีแต่โจโกโบนะ <laughs> อ่ะ ลุยลุงสู้ๆ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลุยโจโกโบเนาะแต่ว่า จริงๆผมอยากสู้กับคนด้วยด้วยนะเนี่ยนี่นะฮะด่าน N ก็จะเป็น ด่านชั้นลึกสุดนะครับ เนี่ยก็ชั้น N นี่ก็จะแบบว่ามีพวกตัวเอ่อชั้นเอ่อมิดเอ่อมิดไลท์ dungeon ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่แบบว่า จะมีตัว monster ในระดับสูงนะแล้วก็รวมถึงพวก item ต่างๆด้วยนะครับก็อันนี้คือได้ได้ผมได้ทำการเก็บ item ทั้งหมดเอาไว้แล้วนะครับก็เลยเล่นได้สบายหน่อยนะฮะ เนี่ยปึ๊บโจโกโบทำอะไรเนี่ย โอ้โหทั้งแถวเลย เอาละ ลุงใกล้จะล่าโจโกโบได้ได้แล้วนะ ยังไม่เผยตัวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเผยตัวแล้วจะเป็นเรื่องนะฮะ นี่ศัตรูมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมีเก้าตัวไหม โอ้ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะเอาละเสร็จละเสร็จลุงแล้วแบบนี้ นี่นะครับฮาลาโบนะ โจโกโบฝูงแตกไหมโอ้โหเก้าเก้าเก้า อืมอืมหืมอืมหืมแตกหมดเลย นี่ปลาโผล่มากลางวงแล้วนะฮะ อ่าอันนี้ก็มีชิราโดรินะครับการการโจมตี physical นะแต่ถ้าเกิดว่าโดนไปทีก็ถือว่าจุกอยู่เหมือนกันนะครับ ใครหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะให้ลุงเป็นซอมบี้ก็ใช้ Charm Trade ก็ได้นะ <laughs> ไม่มีวันตายนะครับ โดนไปหนึ่งฮิตแล้วนะ เฮ้อ หน่อยแน่ทำให้ฉันบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ เอา Shadow Blade ซัดเลยนี่เก้าเก้าเก้านะสายนี้ก็จะเป็นดาบเวทแบบแรงหน่อยนะปึ้งนะครับ นี่ สบายบือนะครับโซโล่เลย ลุงลุยเดี่ยว ปึ้ง โอ้จะโดนโจโกโบเล่นระยะไกลบ่อยนะเนี่ย Shadow Blade อ่ามีอีกหลายท่านะแต่เราลองให้ดูท่าเท่ๆดูบ้างนะ เนี่ยอย่างเช่นแบบว่าอ่า Crush อ่า Crush Armor อย่างงี้นะ
身の盾なるは心の盾と
มันไม่มีโล่ใดที่แข็งแกร่งมากไปกว่า เพลงดาบในการทำลายโล่นี้ยังไงล่ะปึกเรียบร้อย แต่ว่า Final Fantasy Tactics นี่จะเป็นเกมหนึ่งที่ใช้ภาษาค่อนข้างยากด้วยนะ อืม จริงๆนะ แล้วก็ การแปลการอะไรพวกนี้ก็จะแบบค่อนข้างจะต้องแบบใช้ พลังในการ process เยอะนะ <laughs> พลังในการ process ระหว่างการเล่นเยอะนะฮะ โอ้แรงนะเนี่ย แต่เห็นว่าออเรนดูเนี่ยจะ เห็นไหมครับเลือดเยอะมากนะ นี่ฮะ เล่นเดี่ยวได้เลยนะเห็นไหมตัวนี้แบบเล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ดีด้วยนะฮะ นี่นะครับ ก็ตบฉากไปเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราลองมาเทียบกันอีกสายหนึ่งแล้วกันสายที่แบบว่าเป็นดาบสองมือนะครับแหมเป็นดาบสองมือนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน skill ดูนะครับ นี่อันนี้แต่ข้อเสียของสายนี้คือมันจะมันจะค่อนข้างนิ่มมากนะครับ เนี่ยสายนี้ก็จะเป็นแบบสายแบบถือดาบสองมือนะครับอ่า dual wield นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจับเป็นอันนี้เนาะ เราสามารถถืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเพื่อเอาเอฟเฟกต์ของ Excalibur ได้นะนี่นี่นะครับ ส่วนน้ำหอมอ่าเดี๋ยวเรามาใช้เป็นอันนี้นะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราลองให้ให้ดูทั้งสองบิวเลยนะครับ เอ่ออีกบิวหนึ่งอันนี้เราใช้เป็นน้ำหอมอันนี้นะครับอ่า ซอสเอ่อซอทีซอทีลีกใช่ไหมอันนี้นะ อันนี้จะได้เป็น Protect Shell นะ หรืออีกแบบนึงเอ้ยจริงๆ อันนี้ก็ได้นะ Chantage อันนี้คือแบบว่าลุงจะกลายเป็นผีดิบไปเลยนะฮะ ไม่มีใครฆ่าลุงได้นะครับ เนี่ย คือแบบว่า อันนี้จะเป็นบิวที่แบบว่าค่อนข้างจะ ขี้โกงมากนะอ่าสำหรับ สาย เอ่อ นักรบดาบศักดิ์สิทธิ์แบบลุงออเรนดูนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมเอาหนึ่งตัวไว้นี่นะ อ่าไป let's go นะฮะ เนี่ยภาคนี้ผู้ชายใส่น้ำหอมได้แล้วจะแบบโอ้สบายบือเลยนะครับ เนี่ยลุงไปโลดปุ๊บออเรนดูนะ let's go ปุ๊บ นี่ครับก็ด้วยความที่แบบว่าอันเนี้ยสายเนี้ยจะมือจะไม่มีการใช้โล่แล้วนะครับ ก็มือข้างหนึ่งถือ Chaos Blade ข้างหนึ่งถือ S Excalibur นะก็จะมีเอฟเฟกต์ของการติด Haste ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะแบบว่าได้ทั้ง Haste ได้ทั้งอะไรด้วย แล้วก็สามารถใช้น้ำหอมในการที่เอ่อจะติดเอฟเฟกต์อื่นๆได้นะ อย่างเช่นการใส่ Chantage เนี่ยก็จะทำให้แบบว่าติด เอ่อเจ้าตัว Release ไว้ในตัวด้วยนะครับ โอ้เยี่ยมไปเลยนะอันนี้นะครับยินอย่าง magic นะฮะ เนี่ย ออเรนดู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  <laughs> เดินไปคนเดียวสบายบือเลย แล้วก็สายนี้ด้วยความที่แบบว่าลดตัว Attack Boost ลงนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบดาบเวทเบาลงนะครับ ปุ๊บ นี่รับธนูไว้ โอ้ยทามเมด โอเค ไปเลยนะฮะ นี่ออเรนดูนะครับ ไป แล้วอันนี้เราเราก็ใส่เดินได้เยอะสุดนะ นี่ครับก็เอาฮาลาโบฟเลยแล้วกัน อ่าเซอร์ไพรส์ฮัลโหลปึ้ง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 เห็นไหมก็ความความรุนแรงจะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับสายที่เป็น Attack Boost นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือว่าไม่มีนี่เนาะอ่าอันนี้ก็คือแบบพอไม่มี Attack Boost ก็ Damage ก็หายไปส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องของความสามารถในการแบบปัดป้องอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่าชิราฮาฮาโดรินี่คือแบบทำงานตาม phase ไอ้ตามค่า Brave อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ฮันลาโบเข้าไปตายเรียบอะอันเนี้ยปึ้งปึ้งแบบนี้ก็แรงอยู่นะ <laughs> Chaos Blade นี่มัน Chaos Blade นี่มันของดีจริงเฮ้ยของดีจริงซื้อเลย เดี๋ยวเราลองแบบเข้าไปตีใกล้ๆดูบ้างนะนะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมเอาลัมซ่าใช้ท่า Steal นะครับอ่า Steal ก็คือถ้าพูดเพื่อเพิ่มค่า Brave นะอืมนะครับเนี่ย Bravery ก็ต้องเป็น เก้าสิบเอ็ด อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบค่า Brave ยิ่งใกล้ร้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอ่าแล้วก็อันนี้คือสามารถตีได้สองทีด้วยนะครับอืมสำหรับสายนี้เพราะว่าเป็นสายเหมือนนินจาเนาะอ่าฟันได้สองทีปุ๊ชนี่นะฮะก็ข้างหนึ่งก็ฟันด้วย Chaos Blade ข้างหนึ่งฟันด้วย S S Calibur นะครับ ก็แรงอยู่อะแรงมากอยู่ <laughs> แรงมากอยู่อะนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องนะฮะนี่ตายเลยนะ เรียบร้อยเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นลุงออแลนดูนะ เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายมาก แล้วก็ใช้งานได้ดีในหลากหลายฉากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเป็นจริงๆอ่ะเป็นตัวที่แบบว่าเริ่มมาปุ๊บเป็นคลาสแรกอ่ะ up skill ให้ครบก็เล่นได้เลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยแหละฮะอ่าเขาออเรนดูนะครับ หรือว่า Thunder God Cid นะฮะหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนชอบมากที่สุด ด้วยความที่มันเล่นง่ายและทรงพลังนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็แนะนำกันแนะนำกันนะ ใครที่แบบว่าแบบเอออาจจะเพิ่งเล่น Final Fantasy Tactics อะไรอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบโอ้โหทรงพลังจริงนะครับ ก็อยากให้ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ Thunder God Cid นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Thunder God Cid นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของตัวต่อไปกันในวิดีโอถัดไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวของตัวละครใน Final Fantasy Tactics นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดหนึ่งในคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Two Noobs กันไว้ด้วยนะ ก็ช่องของเราก็จะทำรีวิวของตัวละครของ Final Fantasy Tactics ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับอ่าก็ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยนะนะครับ เฮ้ย โอ้โหฮิวด่วน แต่ว่าเออ Splitter ปั๊บโดนกันเอง แต่สายนี้ก็โอเคนะอ่าบิวบิวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฮัลลาโบสะอาดเข้าไปปึ๊บ บึ้งชิวจัดนะครับ แลมซ่าสายดาบเวทก็ดีนะครับ สนุกด้วยใช่ไหมใช้ใช้ skill ซามูไรใช่ไหมครับเออผมกะว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นลัมซ่าเป็นเป็นซามูไรดูเหมือนเหมือนกันคุณแต้มน่าจะสนุกดีนะฮะ <laughs> ตัวเดียว พังหมดทั้งฉากเลยเห็นไหมแป๊บเดียวจบอะไรครับเนี่ย มันดูเดือดเหลือเกิน ซีโดฟาซิส เออ โลกเราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เราต้องการแค่ซีโดฟาซิสอยู่ผู้เดียว เฮ้ย อ่า เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวเบโอวูฟกันต่อนะครับ อ่า ดอ ดอวีโอมาชเนี่ยปึ๊บ